ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้เปิดตัวสินเชื่อเงินด่วน A-Cash Gold เป็นสินเชื่อเสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกร เพื่อลดปัญหาการก่อหนี้นอกระบบ ให้วงเงินกู้ยืมสูงสุดรายละไม่เกิน 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยตาม MRR เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินภายในครัวเรือน โดยจากเดิมสินเชื่อเงินด่วน A-Cash ให้วงเงินกู้ยืมสูงสุดรายละ 50,000 บาท มีการปรับใหม่เป็นสินเชื่อเงินด่วน A-Cash Gold เพิ่มวงเงินจากเดิมเป็นกู้ได้สูงสุดรายละ 100,000 บาท สำหรับสินเชื่อเงินด่วน A-Cash Gold เป็นสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกร เพื่อลดปัญหาการก่อหนี้นอกระบบ โดยมีข้อดีของสินเชื่อคือ 1. ให้วงเงินกู้ยืมสูงสุดรายละ 100,000 บาท 2. เลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง 12 เดือน หรือ 1 ปี 3. สามารถกู้ได้ที่สาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้าน 4. เป็นการลดขั้นตอนและเอกสารในการสมัคร 5. สามารถกู้ได้ไม่เกินร้อยละ 95 และ 6. ใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน โดยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้เปิดเผยว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย ส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพของเกษตรกร ทำให้มีรายได้ลดลง ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาความเดือดร้อนของลูกค้า และป้องกันการก่อหนี้นอกระบบที่มีดอกเบี้ยที่สูง และไม่เป็นธรรมกับเกษตรกร ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จึงได้เปิดตัวสินเชื่อเงินด่วน A-Cash Gold เพื่อช่วยสนับสนุนทุกคนให้มีเงินทุน เสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ หรือเป็นค่าใช้จ่ายสำรอง เป็นเงินฉุกเฉินไว้ใช้ในครัวเรือน เป็นการกระตุ้น และทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย สำหรับเงื่อนไขในการกู้เงินสินเชื่อ A-Cash Gold ต้องเป็นลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ที่มีประวัติการชำระหนี้ที่ดี โดยจำกัดวงเงินรายละไม่เกิน 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยตาม MRR ปัจจุบัน MRR เท่ากับร้อยละ 6.5 ต่อปี กำหนดการชำระเงินคืนภายใน 12 เดือน นับจากวันที่ทำสัญญา โดยลูกค้าสามารถใช้หลักประกันที่จดทะเบียนจำนอง ได้ไม่เกินร้อยละ 95 ในส่วนของคุณสมบัติของผู้กู้ ต้องเป็นคนไทย และเป็นเกษตรกรหรือบุคคลในครัวเรือนที่มีหนี้นอกระบบ วงเงินกู้ของโครงการ กรณีสงวนที่ดินทำกินรายละไม่เกิน 150,000 บาท โดยต้องนำที่ดินมาจดจำนองกับทางธนาคาร และในกรณีชำระหนี้นอกระบบ ให้รายละไม่เกิน 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยตาม MRR ต่อปี ปัจจุบัน MRR เท่ากับร้อยละ 6.5 ต่อปี ในส่วนของระยะเวลาในการชำระหนี้ สามารถชำระหนี้ได้เป็นรายเดือน รายไตรมาส หรือราย 6 เดือน โดยให้ชำระหนี้แล้วเสร็จภายใน 1 ปีนับจากวันกู้ยืม และสำหรับใครที่สนใจสมัครสินเชื่อ A-Cash Gold จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.สามารถเดินทางไปติดต่อที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาได้เลย หรือหากมีข้อมูลสงสัยต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคาร www.baac.or.th หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร 02 555 0555 บริการ 24 ชั่วโมง หรือศูนย์บริการลูกค้า 1593 บริการในวันและเวลาทำการ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ